ด้วยนะคะทุกคน ช่วยจับมือจับดวงใจบอกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จูงมือกันไปนะคะทุกคน มากเหลือเกิน น้องอื่นๆนี่ พระนี่เอาเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ลูกสวัสดีค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากๆจ้า ล้อมดาวจะไปเยี่ยมหลังบ้านนะคะ ทิ้งบ้านเลขที่ไว้ค่ะ วันนี้ออกมาข้างนอกออกมาซื้อน้ำดื่มที่โลตัสที่ฝนตกไหมคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะฝากไว้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจล้อมดาวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องให้กันนะคะ โลกกว้างก็เหมือนกันขอบคุณค่ะ อ้อนใจก็เหมือนกันนะคะ ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไปเข้าไปในบ้านไป ไป ใจล้อมดาวถึงบ้านแล้วเด้อเดี๋ยวจะลงไปในบ้าน หมื่น <laughs> หนึ่งหมื่นหกพันตอนนี้คุณยายลดเหลือหนึ่งหมื่นหกพันนะจ๊ะทุกคน ให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากอ้าวเหรอ
มันน้ำจืด
เป็นยังไงมั่งคะทางแม่สอด ฝนตกไหมคะ อากาศดีนะสิ เหลืออยู่หมื่นหกเอง ตอนนี้เหลืออยู่หมื่นหกจะเร่งทำทำให้ได้คนอื่นเขาไลฟ์เช้าไลฟ์ขอบคุณค่ะ มายุรีก็ยังอยู่เป็นเพื่อน มายุรีก็ยังอยู่เป็นกำลังใจให้ล้อมดาวนะคะก่อน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีมากๆค่ะ สวัสดีขอบคุณ ขอบคุณมากๆขอบคุณแม่เลย เออเหลอเหมือนแม่แหละ <laughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณที่ใหญ่ของพวกเรา อยู่กันอย่างอบอุ่น อบอุ่น อยู่กันอย่างอบอุ่นคลิปไปเรื่อยๆให้ไลฟ์สด ชาติสวัสดีจ้า น้องโพจ้า เดี๋ยวล้อมดาวจะตามไปเยี่ยม ทุกบ้านนะคะ ฝากตำส้มตำไว้รอล้อมดาวด้วยนี่ ไม่งั้นเสียงดังมาก สวัสดีค่ะแต๋วจ๋าที่เข้ามาค่ะ ตำบักหุงไว้รอด้วยเด้อ
เดียว
ใครที่ตำบักหุงอร่อยตำไว้รอ
ทำไมอ่ะ
ไม่ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณมากๆค่ะ น้องเอิญขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลุงเล็กมาเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณมากๆเอิญเอิญมาสวัสดีหน่อยค่ะ
ค่ะ
จ้าน้องเอิญเอิญกินขนมอยู่นะคะทุกคน น้องเอิญเอิญคนเอิญเอิญมาสวัสดีหน่อยค่ะ
ค่ะ
จ้าน้องเอิญเอิญกินขนมอยู่นะคะทุกคน น้องเอิญเอิญคนต้องทำได้เนาะ
อืม
อ่านภาษาไทยได้เราก็ไปได้เลย เพื่อนๆเขาไม่ทิ้งกันหรอก
หนูเคยกินแล้ววันเนี้ย
อยู่ที่บ้านก็มีแบบนี้
ไม่มี
ที่ป้าเอมามา
หมา หมา ไม่มีแล้วมันเป็นสีจืด
ใจ ขอบคุณมากๆจ้า
ทำไมไม่ต้มน้ำก่อนไม่หมด
คุณยายน้องบ้าน จะนี บุญชูตาสายฝนหยุดแล้วครับเริ่มมีแสงแดดแล้วอ๋อ
ปู
ค่ะที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจกันขอบคุณค่ะ เดี๋ยวล้อมดาวก็จะไปเยี่ยมบ้านเหมือนกันนะคะยายน้องบ้าน ภาษาอังกฤษยายอ่านไม่ออกฝากบ้านเลขที่ไว้นะคะเดี๋ยวยายจะไปเยี่ยมหลังบ้าน ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลุงเล็ก
อุ้ย
ไฮ สวัสดีจ้าเป็นยังไงชลบุรีฝนตกไหมคะ ชลบุรีขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลุงเล็กทำให้สำเร็จเราจะจับมือกันไป จับมือกันเดิน ไปด้วยกัน มาม่า
มาม่า
มาม่าไม่ใช่หมาหมา มาม่ามาม่า
มาม่า
เข้าใจไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณยายก็อ่านไม่ออกเด้อภาษาอังกฤษ อังกฤษทิ้งภาษาไทยไว้ให้ยายด้วยจ้า ยายเรียกไม่ถูกเค อะไรเนี่ย นะคะทุกคน จ้า อ้อนใจบอกว่าอยู่บนรถ ทุกคน ตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้ว ฝนยังไม่ตก แต่ว่าอากาศคลิปไปเรื่อยๆให้ไลฟ์สด ชาติสวัสดีจ้า น้องโพ
อืม เลอะเทอะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
อยากได้กินไม่ได้
ไลค์นะคะ จับมือจับไม้กันด้วยนะคะทุกคนจับมือดัชนี
มาม่า
วงจันทร์ด้วยนะคะทุกคน
มาม่า
คนใจล้อมดาวถึงบ้านแล้วเด้อเดี๋ยวจะลงไปในบ้าน เย็นสวัสดีค่ะน้องสายพิน สวัสดีค่ะที่มาให้กำลังใจนะคะ จ้าขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทักทายกันภาษาอีสานก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่ใหญ่ล้อมดาวตอนนี้ลูกหลานกำลังหัดพูดสวยดื้อมากไปอยู่เบาะหลังกับยายมา มาน้องเอิญเอิญอยู่เบาะหลังกับคุณยายแล้ว น้องเอิญเอิญมานี่ดิ ขอบคุณมากมาก โอ้รถใหญ่แล้วพ่อ
เหม็นน้ำเอ็น
เอิญเอิญมันลื้อออก
เอินเชี่ยเนี่ย
หนูอ่ะ
ปิดแอร์ทำไมเนี่ย
เอิญเอิญปิด วันนี้วันนี้ก็ไลฟ์ไปตอนช่วง บ่ายสองกว่าไลฟ์ไปยี่สิบนาที ดาวด้วยเด้อทุกคน ใครรู้อะไรมั่ง อยู่นครพนมร้อนค่ะไม่มีฝนโอ้ แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เอาอะไรมาเล่นคะโอ้ไม่เล่นพระโอ้
ฮะ
ไม่เล่นพระตา ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นสวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ น้องอ้อม ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มาส่งกำลังใจให้คุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ น้องใหญ่ล้อมดาวด้วยเด้อ ทุกคน ทุกกำลังใจ แกงหน่อไม้ก็ได้จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
โอ
กันเนาะ
้ มึงมานั่งอยู่ยังไงตรงนั้นมันมาเก็บดูสิ
หนุ่ม
ดึงมือไปด้วยกันจ้ะ
หนุ่มอ่ะ
ไม่ดูเลยนั่งให้เล่นอะไรก็ไม่รู้
เอานมเอาแกะให้น้องด้วยน้องเอมน้องที่เข้ามาให้กำลังใจสวัสดีค่ะ หลานดวงใจขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจอานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ ยังรู้ค่ะ ยังไม่รู้หรอก